หลวงพี่สุมนได้กล่าวกับชาวบ้านด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่า บัดนี้ถึงเวลาที่อาตมาจะต้องออกไปธุดงค์ เพื่อแสวงหาความสงบและเพิ่มพูนปัญญาต่อไป สถานที่นี้ได้รับการฟื้นฟูจนสมบูรณ์แล้ว และยังมีพระสงฆ์ที่จะคอยดูแลวัดและเป็นที่พึ่งทางใจของพวกท่านต่อไป ชาวบ้านทุกคนต่างรู้สึกอาลัยแต่ก็เข้าใจถึงเจตนาของหลวงพี่สุมนและขอพรเพื่อให้ท่านเดินทางปลอดภัยในเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรมหลวงพี่สุมนให้พรแก่ทุกคนด้วยความเมตตาจากนั้น ท่านก็เก็บข้าวของเพียงน้อยนิดที่จำเป็นสำหรับการธุดงค์พร้อมกล่าวลาทุกคนด้วยถ้อยคำอันสงบ เมื่อหลวงพี่สุมนออกเดินไปตามทางสายเล็กๆชาวบ้านที่ศรัทธาต่างพนมมือส่งท่านด้วยความเคารพวัดกลางหุบเขาก็ยังคงเงียบสงบ และเป็นที่ศรัทธาของผู้คนต่อไปทั้งชาวบ้านและพระสงฆ์จะยังคงดูแลรักษาสถานที่นี้ให้เป็นที่พำนักของจิตวิญญาณและที่พึ่งทางใจของคนรุ่นหลังต่อไป หลวงพี่สุมนตั้งจิตแน่วแน่ที่จะมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งเส้นทางนี้เป็นที่เลื่องลือว่าเต็มไปด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ มีทั้งป่าเขียวขจีและภูเขาสลับซับซ้อนท่านหวังว่า จะได้พบกับสถานที่ที่สงบ และเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมยิ่งขึ้น การเดินทางครั้งนี้ไม่เร่งรีบหลวงพี่สุมนเดินด้วยความสำรวมระหว่างทางท่านหยุดพักตามร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ในยามเหนื่อยล้าบางวันก็แวะพักที่หมู่บ้านเล็กๆซึ่งชาวบ้านที่พบเจอต่างยินดีต้อนรับด้วยความศรัทธาช่วยเตรียมที่พักชั่วคราวให้ท่านท่านก็ตอบแทนด้วยการเทศนาธรรมสอนชาวบ้านเรื่องความสุขสงบในจิตใจและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ในระหว่างการธุดงค์นี้หลวงพี่สุมนได้ใคร่ครวญธรรมะอย่างลึกซึ้งและท่านหวังว่า จะได้พบสถานที่ซึ่งสงบเยือกเย็นเหมาะแก่การเจริญภาวนาต่อไปเพื่อบรรลุถึงความสงบทางใจอย่างแท้จริง ระหว่างที่หลวงพี่สุมนเดินทางลงสู่ทิศใต้ท่านได้พบกับป่าที่มีความเงียบสงบต้นไม้สูงใหญ่แผ่ร่มเงาปกคลุมทั่วทั้งบริเวณแสงแดดลอดผ่านช่องว่างของใบไม้ลงมาทาบทอพื้นดินเหมือนเป็นแสงสว่างนำทางให้หลวงพี่เดินไปตามเส้นทางนี้ ท่านก็ได้พบกับลำธารเล็กๆที่ไหลเอื่อยอยู่กลางป่าบริเวณนี้มีถ้ำเล็กๆซ่อนอยู่ที่เชิงเขาถ้ำนี้มีลมพัดผ่านตลอดเวลาทำให้อากาศภายในถ้ำเย็นสบายหลวงพี่สุมนรู้สึกว่าที่นี่เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมและพักผ่อนท่านจึงตั้งใจที่จะพำนักณที่นี้สักระยะหนึ่ง ทุกเช้าหลวงพี่สุมนจะออกบิณฑบาตไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากป่าชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นต่างก็สงสัย ในความเป็นมาของหลวงพี่แต่เมื่อได้ยินธรรมะของท่านชาวบ้านก็รู้สึกศรัทธาและอิ่มเอมใจจากนั้นทุกวันชาวบ้านจะพากันมาทำบุญที่ถ้ำนี้พร้อมกับนำอาหารมาถวายและฟังธรรมจากหลวงพี่ เมื่อเวลาผ่านไปสถานที่แห่งนี้เริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่ผู้คนหลายคนมาสักการะและขอคำปรึกษาจากหลวงพี่ทำให้ถ้ำกลางป่านี้กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในละแวกนั้นหลวงพี่สุมนเองก็ตั้งใจเผยแผ่ธรรมะให้ผู้คนเข้าใจถึงการปล่อยวางและการใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เช้าวันนั้นขณะที่หลวงพี่สุมนกำลังนั่งเจริญภาวนาอยู่ที่หน้าถ้ำก็เห็นลุงแก่คนหนึ่งเดินมาหาลุงคนนั้นมีเนื้อตัวมอมแมมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งและมีท่าทางหิวโซหลวงพี่สุมน จึงเอ่ยถามด้วยความเมตตา โยมมาจากไหนกันหรือท่าทางจะเหนื่อยล้าไม่น้อย ลุงแก่เงยหน้าขึ้นมองหลวงพี่และตอบด้วยเสียงแหบแห้งข้ามาจากหมู่บ้านใกล้ๆนี้ขอรับหลวงพี่พอดีหลงป่ามาหลายวันหาน้ำหาข้าวไม่ได้จนเกือบจะสิ้นแรงจึงแวะมาขอข้าวสักก้อนกับน้ำสักแก้วกับหลวงพี่สักหน่อยเถิดขอรับ หลวงพี่สุมนพยักหน้ารับด้วยความเห็นใจท่านจึงลุกขึ้นไปหยิบน้ำจากบาตรที่ชาวบ้านทำบุญถวายให้แล้วนั่งลงข้างๆลุงแก่คนนั้นพร้อมทั้งส่งให้ลุงกินอย่างเต็มใจ หลังจากลุงแก่กินน้ำเรียบร้อยก็รู้สึกมีเรี่ยวแรงขึ้นมากเขาเอ่ยขอบคุณหลวงพี่และพูดด้วยเสียงสั่นไม่รู้จะขอบใจหลวงพี่ยังไงข้าพเจ้ารู้สึกอบอุ่นใจเหมือนได้กลับบ้านข้าน้อยเองเคยทำผิดพลาดมามากอยากจะขอคำสอนจากหลวงพี่ว่าจะทำยังไงให้ชีวิตที่เหลือได้มีความสุขบ้าง หลวงพี่สุมนได้ยินดังนั้นจึงกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนโยมการที่จะมีความสุขในชีวิตก็เพียงแค่รู้จักปล่อยวางและยอมรับกับสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้สร้างบุญกุศลด้วยการทำดีและตั้งจิตให้สงบนี่เป็นหนทางที่เรียบง่ายแต่ให้ผลอันยั่งยืน ลุงแก่ได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกปิติอย่างบอกไม่ถูกเขานั่งสนทนากับหลวงพี่สุมนต่ออีกสักพักและตั้งใจในใจว่าจะกลับไปทำความดีใช้ชีวิตที่เหลืออย่างไม่ยึดติดเพื่อให้มีความสุขตามคำสอน ที่ได้รับในวันนี้ ลุงแก่ถามด้วยความสนใจว่าหลวงพี่มาจากไหนขอรับ หลวงพี่สุมนยิ้มอ่อนๆและตอบด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายอาตมาเดินทางมาจากวัดในตัวเมืองก่อนจะออกมาธุดงค์เพื่อแสวงหาความสงบทางจิตใจแล้วได้มาถึงวัดร้างในหุบเขาแห่งหนึ่งก็รู้สึกว่าที่นี่เหมาะแก่การเจริญภาวนาและการปฏิบัติธรรมจึงตัดสินใจพักที่วัดนี้และได้พบกับชาวบ้านที่ศรัทธามาช่วยกันบูรณะวัด ลุงแก่พยักหน้าขอรับหลวงพี่เดินทางมาไกลเลยนะขอรับแต่ก็น่าแปลกเหมือนกันที่ท่านได้มาถึงวัดนั้นซึ่งร้างไปนานแล้วพอท่านมาอยู่วัดก็กลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง หลวงพี่สุมนพยักหน้าเบาๆใช่แล้วโยมบางทีอาตมาก็รู้สึกเหมือนเป็นบุพเพสันนิวาสที่ทำให้อาตมาได้มาที่นี่ได้ช่วยชาวบ้านให้มีที่พึ่งพิงทางจิตใจการได้เห็นความร่วมมือและศรัทธาของทุกคนก็เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่อาตมาได้รับเช่นกัน ลุงแก่ยิ้มอย่างปิติใจเมื่อได้ฟังหลวงพี่สุมนพูดข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งในคำสอนของหลวงพี่ขอให้หลวงพี่เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะขอรับจากนั้นลุงแก่ไปได้กราบลาไป